พาเดินรอบ เจดีย์
บริเวณรอบๆนะคะมี
สวยมากเลย
รูปปั้นหินอ่อน ของ พระพุทธรูปจีนนะคะ
สวยงามมากจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
บรรยากาศดีมาก
ใครเห็นรูปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ คิดสิ่งใดให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการเด้อ เราไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นเราไม่เคยได้รู้ก็ได้รู้ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แกะสลักจากหยกทั้งหมดนะลูก
เหมือนเป็นหินอ่อน
นี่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  หยกขาว
อ๋อ สวยงามมากค่ะ
แกะสลักจากหิน แล้วก็หยก
18พระอรหันต์
ฮะ
18พระอรหันต์
เนาะ
เขาก็จะมีประวัติ เขียนไว้นะคะ
อ๋อ18พระอรหันต์
ใช่ค่ะ
ปาโถ
สวยงามมาก หินงามมากเลย
จะมาชนนกพิราบแล้วเนี่ย
ไปค่ะ ที่แล้วโอ้โหเพื่อน ดูสิ งดงาม โอ้โหต้นไม้ที่นี่แบบงามมากเลยใบอ่อนมากเลยค่ะ
ไม่มีเหรียญแล้วเนี่ยจะโยนเข้าไป
อ๋อ น้ำเต้าน้ำเต้าแม่ นี่นะคะเพื่อนๆอ๋อนี่
อันนี้นาจาเนี่ยเห็นไหม
อ่า
เนี่ยนาจา
ใช่
เพราะว่าแม่ได้ดูหนังเนี่ยเรื่องเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
โอ้ยเซียนโจเซอร์ โห เป็นกิจกรรมที่ งดงามมากเลยค่ะ
ที่งดงามอ่ะทำโดย
สวย
จาก
เป็นหินอ่อน
หยกอ่ะลูกแม่ว่าไม่ใช่เหรอหยกขาวอ่ะ
เหมือนหินอ่อน
แต่ว่า หยกมันไม่ใช่หยกนั่นน่ะหยกจำลองอ่ะลูก
อ่า โห แต่ละองค์สวยสดงดงามมากเลยค่ะ
สวยไหม
เพื่อนๆไปมาเที่ยวนะ โหสวย
อันนี้ก็พระโพธิสัตว์ 108 เหมือนกันลูก นี่ พระโพธิสัตว์ 108 องค์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ สวยงามนะคะ เพื่อนๆ ว่างๆ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ
มาเที่ยวกันได้เด้อ บ่เคยเห็นแม่พลอยเนี่ย เกิดมา 51 ปีนะคะ ก็ได้เห็นงานที่สวยสดงดงามขนาดนี้นะคะ แม่พลอยเพิ่งได้เห็นนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือด้านล่างใต้เจดีย์นะคะ
ทำเนี่ย แบบว่า
ประณีตมากอ่ะ
ประณีต
ประณีตมากอ่ะ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่อะ กว่าจะทำได้หนึ่งองค์อะ ต้องเป็นคนที่มีศิลปะแล้ว
ใช่ไหมลูก คือหินขาวอ่ะ ถูกไหม แล้วก็เอามาทำแกะสลักอ่ะ ยังไง
สวยงาม
ทำไมแม่พูดไปต้องขนลุกไปทั้งตัวด้วย <laughs> สวยงามมากอ่ะ ลูกหลานขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ลูกหลานเดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดเส้นทางนะคะ รวมถึงกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะ การเงินการงานนะคะ เจริญก้าวหน้านะคะ สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะเจ้าค่ะ แม่พลอยก็จะกลับแล้วเด้อ กลับไปวัดต่อไง <laughs> ไปวัดต่อ ไปวัดต่อ อันนี้ก็ไปวัดต่อ อ๋อ อันนี้ก็อีกที่นะคะ อีกที่ อีกที่ อันนี้ก็ เนี่ย แม่พลอยได้ดูเนี่ย ได้ดูหนังเนี่ย <laughs> สวยเนาะ สวยสุดๆ บอกคำเดียวว่าสวยมาก อันนี้ก็ 32 ปางลูก อันนี้ 32 ปาง พระแม่กวนอิม 32 ปาง เนี่ย จะไปมาเนี่ย ป้าโถลูก กว่าจะได้
แต่ละองค์
กว่าจะได้แต่ละองค์เนี่ยมันไม่ได้ธรรมดานะแม่ว่านะ